เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่สะพานพระรามเจ็ดณปัจจุบันแต่ว่าสมัยนั้นเขาจะเรียกว่าพระรามหกนะครับสักประมาณสิบนาทีนั่งทานข้าวกันนะครับได้ยินเสียงคนตะโกนบอกว่าเฮ้ยมาดูเร็วมาดูเร็วหมูตายตัวใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตัวเองเนี่ยเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งที่เป็นเหตุการณ์ของคดีฆาตกรรม
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับรายการขวัญผวา รายการนี้เป็นรายการที่จะแชร์ความเชื่อ ความลี้ลับ และความแปลก อาจจะเป็นเรื่องปลอมสำหรับคุณ แต่มันเป็นเรื่องจริงสำหรับขวัญ จบนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับรายการขวัญผวานะคะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญนะคะ อีกหนึ่งท่านนะคะ ก็คือพี่ยูเนาะ พี่ยูเนี่ยก็มีประสบการณ์นะคะ
สวัสดีครับ
เรื่องเล่าเกี่ยวกับขวัญผวานะคะ ถ้างั้นก็เดี๋ยวเชิญเลยค่ะพี่ยู
ครับผมก็จริงๆเรื่องเล่าเนี่ยอาจจะต้องย้อนไปไกลนิดนึงครับพี่ขวัญเพราะว่ามันเริ่มจากประสบการณ์ตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยนะครับตัวเองเนี่ยเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งที่เป็นเหตุการณ์ของคดีฆาตกรรมซึ่งในยุคนั้นอ่ะเป็นคดีที่ดังเลยนะครับเพราะว่าออกข่าวเนี่ยตั้งแต่ช่องเจ็ดช่องเก้าอะไรอย่างเงี้ยหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ค่ะ ทุกช่องเลย
ใช่ครับทุกช่องเลยเป็นข่าวดังมากครับก็คือจริงๆเหตุการณ์มันเริ่มจากครอบครัวของยูครับเป็นครอบครัวของค้าขายบรรทุกทรายอะครับก็คือเป็นครอบครัวของชาวเรือนะครับที่อยู่ในแม่น้ำนี้ใช่ไหมครับเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่สะพานพระรามเจ็ดณปัจจุบันแต่ว่าสมัยนั้นเขาจะเรียกว่าพระรามหกนะครับก็คือช่วงนั้นอ่ะมันเป็นช่วงเช้าที่เรือเรือของผมเนี่ยไปถึงเทียบท่าที่วัดไส้ทองพอดีสักพักหนึ่งในตอนช่วงนั้นผมก็แบบเหมือนกับเป็นเด็กอ่ะก็เล่นซนเล่นนงเล่นน้ำอะไรไปเรื่อยแล้วก็ขึ้นมาเตรียมจะทานข้าวเพราะแม่ทำข้าวเสร็จแล้วแต่ว่าตอนช่วงที่เรือกำลังเทียบท่าช่วงระหว่างที่แม่กำลังแบบว่าโยนเชือกเรือผูกเชือกอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้เรือมันอยู่กับที่ใช่ไหมครับมันมีไส้กองหนึ่งลอยมาในแม่น้ำซึ่งตอนนั้นอ่ะคือเราอ่ะเคยเห็นไอ้พวกเนี้ยจนคุ้นชินแล้วเพราะว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของคนที่เขาทำกับข้าวแล้วโยนพวกไส้หมูหรือว่าจะเป็นอาจจะเป็นสัตว์ตายที่ลอยน้ำมาแล้วก็ไส้พวกเนี้ยมันหลุดออกมาแต่ปรากฏว่าก็คือไส้ก้อนเนี้ยมันเป็นก้อนค่อนข้างใหญ่มากแล้วก็แม่เขาก็เห็นว่ามันลอยมาติดเชือกของเรือแม่ก็เลยทำการแบบเหมือนกับจับ
อ๋อ อืม อืม คือปกติเลย
ใช่ครับก็คือทั่วไปไม่ได้คิดอะไรคิดว่าเป็นสัตว์อยู่แล้วก็คือจับมันอะโยนออกไปเพื่อให้มันไม่มาติดเชือกเสร็จแล้วก็พอถึงเวลาปุ๊บก็ไปทำนู่นนี่นั่นอะไรเสร็จสักพักก็เตรียมทานข้าวก็นั่งทานข้าวกันสักประมาณสิบนาทีนั่งทานข้าวกันนะครับได้ยินเสียงคนตะโกนบอกว่าเฮ้ยมาดูเร็วมาดูเร็วหมูตายตัวใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตัวตรงเนี้ยผมก็แบบเฮ้ยได้ยินอะไรก็แบบอยากรู้อยากเห็นใช่ไหมครับผมก็เลยวิ่งออกไปจากเรือครับเพื่อที่จะไปดูว่ามันคืออะไรปรากฏว่าคนเนี่ยกำลังเริ่มมุงดูกันอยู่ลักษณะมันอ่ะมันเริ่มไม่ไม่ใช่หมูแล้วอะครับเพราะลักษณะผิวที่เราเห็นลักษณะมันเป็นคว่ำอยู่ใช่ไหมครับแล้วก็มีผิวสีขาวแต่ปรากฏว่าสิ่งที่มันน่าตกใจคือไอ้ตรงนั้นอ่ะมันมีลักษณะเหมือนกับเอ่อเป็นเสื้ออ่าถ้าถ้าพูดขออนุญาตนะครับเป็นเสื้อในเสื้อชั้นใน
ค่ะ ค่ะ
ของผู้หญิงที่มันติดอยู่ทีนี้คนที่เขาเห็นนะเขาก็เลยพยายามเอาไม้ไปไม้ไผ่บ้องยาวๆเนี่ยครับไปจิ้มแล้วก็พลิกขึ้นมาสิ่งที่น่าตกใจคือมันกลายเป็นศพของผู้หญิงที่ถูกฆาตกรรมหั่นศพครึ่งตัว
อ๋อ แสดงว่าตอนที่เห็นนี่คือเป็นศพที่คว่ำอยู่
ใช่ที่คว่ำอยู่ครับที่นอนคว่ำอยู่แล้วก็ลักษณะสีผิวมันจะซีดๆมันคล้ายกับสี
อืม
ผิวของหมูเลย
อ๋อ
อ่าทุกคนคนเขาก็เลยตะโกนแบบว่าเฮ้ยมันคือหมูตายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วิ่งเข้าไปดูทีนี้พอปรากฏว่ามันเป็นอย่างนั้นเสร็จปุ๊บเขาก็เลยรีบโทรแจ้งหน่วยกู้ภัยต่างๆให้มาเพื่อที่เตรียมจะมาเก็บศพอะไรอย่างเงี้ยครับทีนี้นักคงนักข่าวก็มากันเต็มวุ่นวายไปหมดเลยนู่นนี่นั่นใช่ไหมครับผมก็ด้วยความที่คนมุงดูกันเยอะๆอะผมก็มองไม่เห็นไม่รู้จะทำไงก็จะปีนไปในจุดที่สูงๆเพื่อที่จะได้เห็นภาพตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับปรากฏว่าคือได้เห็นหมดเลยว่าคนเขาก็แบบว่าเหมือนกับลงไปนำร่างเนี้ยขึ้นมานำร่างนี้ขึ้นมาเสร็จปุ๊บถ่ายรูปเก็บหลักฐานนู่นนั่นแล้วก็มีเหมือนกับแพทย์มาชันสูตรศพนะครับแล้วก็เก็บศพขึ้นไปแต่สิ่งที่น่าตกใจกว่าพี่ขวัญคือกู้ภัยอ่ะไปตามหาแล้วก็ไปลากไส้เพราะว่าไส้กองนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ
ที่แม่เขาโยนทิ้งไปอ่ะมันก็ยังลอยอยู่ในบริเวณนั้น
มันมันไม่ลอยไปไหนเลย
ไม่ได้ลอยไปไหนเลยคือมันไม่ได้ไกลจากศพของตัวเองนะครับ
อ่าฮะ
คือมันมันเป็นเรื่องที่น่าตกใจมากตรงที่มันก็ลอยวนเวียนอยู่ใกล้ๆศพนั่นแหละไม่ได้ไกลกันมากน่าจะห่างกันสักประมาณไม่เกินห้าร้อยเมตรแล้วมันก็ยังติดอยู่แถวๆในบริเวณที่ที่เรือผมอยู่นั่นแหละครับพอกู้ภัยเขาลงไปเก็บปุ๊บแม่ผมอ่ะพอทราบเรื่องปุ๊บก็คือเป็นลมตรงนั้นเลยคือเขาตกใจมากเพราะว่าเขาไม่รู้ว่ามันเป็นไส้คนเนาะทีนี้กู้ภัยเขาก็เก็บเก็บอะไรเสร็จเรียบร้อยทีนี้ก็คือโอเคจบเรื่องผ่านไปเป็นข่าวดังตุ้มตุ้มตุ้มแต่ตัวผมเองอ่ะ
อืม อ่าฮะอันอันนี้อันนี้ขอถามแทรกนิดนึง
ได้ครับ
คือแม่เก็บแล้วก็เอาไปทิ้งแล้วแล้วเราไปดูในเหตุการณ์เนี่ยเราได้มีการบอกเจ้าหน้าที่ไหมคะว่าว่าเราเป็นคนเอาเอาไส้อะแบบ
โยนออกไปใช่ไหมก็คือเหมือนตอนนั้นน่ะเขาไม่ได้มาสัมภาษณ์อะไรแต่ว่าคือเขาอะไปลากก้อนอันนั้นมาเลยแล้วเขาจะไปถามคนในเหตุการณ์มากกว่าแต่แม่ผมอะเป็นลมแล้วไม่กล้าพูดไม่กล้าอะไรทั้งสิ้นก็คือไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเลยทั้งสิ้นมีแต่คนที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นน่ะที่เขาจะมาคุยว่าเออเนี่ยเจอศพอย่างนี้แล้วก็เห็นมีก้อนอยู่ตรงนี้ไม่รู้ว่าใช่ป่ะปรากฏจริงๆคือใช่ก็เป็นเป็นเครื่องในของเขาที่หลุดออกมา
อ่าใช่ใช่ อ๋อ อืม อ๋อโอเคค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็พอหลังจากนั้นเหตุการณ์จบไปตอนกลางคืนก็ด้วยความที่เราเป็นเด็กเนาะพอเวลาไปเจอเหตุการณ์แบบนี้ครับผู้ใหญ่เขามักจะบอกว่าถ้าไปดูเหตุการณ์หรือไปดูอะไรที่มันน่ากลัวเงี้ยมันจะติดตาผมอ่ะก็เก็บเอาไปฝันจริงๆเอาไปฝันเลยว่าเขาอ่ะมาขอบคุณมาขอบคุณเราคือเป็นลักษณะเหมือนตัวเขาเองอ่ะเป็นลักษณะศพที่ตายที่ที่ครึ่งตัวใช่ไหมครับแล้วก็อยู่บนรถปอเต็กตึงเหมือนเราไปชะโงกหน้าไปเกาะรถแล้วก็ชะโงกหน้าดูแล้วเขาก็พูดว่าแบบว่าขอบคุณนะที่ช่วยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆเราก็ไม่ได้ไปช่วยอะไรเขาแต่น่าจะเป็นในเรื่องของการที่แบบเรื่องของก้อน
ค่ะ ค่ะ อ่า
อ่าอันนั้นมากกว่าก้อนไส้ของเขามากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็คือเป็นประสบการณ์หลอนประสบการณ์หนึ่งเลยของผมที่แบบครั้งแรกในชีวิตเลยที่เคยเจอเรื่องแบบนี้มาอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถือว่าจริงๆก็ไม่ได้ไม่ได้ถึงขั้นว่าเห็นผีอะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นเรื่องของการฝันเห็นมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ๋อ อ๋อ ก็จากจากที่ฟังมาเนี่ยก็ก็เคยเหมือนกันแต่ว่าไม่ไม่ถึงขนาดนั้น
อืม ยังไงครับพี่
ก็ของขวัญก็จะเป็นทำนองที่ว่าแบบเจออุบัติเหตุตอนนั้นน่ะไปทำงานแล้วเจออุบัติเหตุข้างทางอะไรอย่างเงี้ย
อื ม อะฮะ
แล้วเรามีความเชื่อว่าถ้าเราอธิษฐานจิตว่าเออขอให้เขาแคล้วคลาดปลอดภัยเนี่ยเขาก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยของขวัญก็จะเป็นสไตล์นั้นมากกว่าเหมือนว่า
อ๋อ
จิตเราระลึกถึงไง
อะฮะ
ก็เหมือนกับที่ตัวเองที่บอกว่าตัวเองเก็บเอาไปฝันอย่างเงี้ย
อาครับ
เหมือนกันเหมือนกัน
ก็เลยเหมือนเอาไปฝันด้วยใช่ไหมครับพี่ขวัญอืม
ใช่ใช่อืม
เพราะจริง ๆ แล้วเขาบอกว่า ถ้าสมมุติว่าเราเจออุบัติเหตุข้างทาง ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ห้ามทัก
ใช่ห้ามทักเลย
อา แต่ว่าถ้าเกิดอธิษฐานจิต หรือว่าอธิษฐานในใจ อย่างเงี้ยก็ได้ เพราะว่าถ้าเกิดเราไปทักเขาแบบปากโพล่งไป อย่างเงี้ย คือเหมือนปากพ้อยไปอย่างเงี้ย
มันมันก็เหมือนความเชื่อของคนโบราณไงอะไรลางไม่ดีเอ้ยเราอย่าไปพูดนะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมัน่จะเกิดลางไม่ดีเหมือน่กันเนาะขอบคุณยูนะคะที่มาช่วยแชร์ประสบการณ์ในรายการขวัญผวาสำหรับ
ใช่ครับ ใช ใช ครับ
อี พี หน้านะคะจะเป็นแขกรับเชิญท่านใดนั้นก็ติดตามตอนต่อไปได้เลยค่ะ
ตั้งกล้องไว้อย่างนี้ขวามือแก้มแก้มก็อยู่ตรงนี้พี่ยุ้ยอยู่ตรงนี้ก็นวดค่ะนวดปกติจนมีแบบวินาทีที่แบบเหมือนกับมีอะไรพึบเข้ามาอย่างเงี้ยพี่ขวัญสักพักหนึ่งก็มาตั้งแต่ท้องเลยขึ้นมาขึ้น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 ปุ๊บปุ๊บมือหนูก็แบบไปอย่างนี้เลย
ลำเลยใช่ไหม
อืมขึ้นขึ้นขึ้นอย่างนี้เลยพี่ขวัญคือแบบมาปุ๊บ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 อย่างนี้